สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ไปโรงเรียนกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปกันค่ะ วันนี้แม่ใจดีค่ะ ให้กับข้าวมาเต็มเลยค่ะ กลิ่นหอมจนท้องร้องตลอดทางเลยค่ะ กับข้าวแล้วยังมีผลไม้อีกนะคะ กลิ่นตลบอบอวนทางรถเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามันคืออะไรค่ะ
자꾸만 시도 때도 없이
นี่ไงคะ ตะกร้าของแม่ครูมิ้มเองค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีทั้งคาวและหวาน มีทั้งผลไม้ด้วยนะคะ สบายท้องแล้วค่ะวันนี้ค่ะ และผลไม้ก็มาจากสวนพี่นี้ค่ะ หลงลับแลค่ะ วันนี้เอามาสี่ลูกค่ะ และก็เป็นลูกที่พร้อมกินแล้วด้วยค่ะ วันนี้อนุบาลสองจะแยกประเภทของเล่นกันค่ะ
느낌이 좋아
จะช่วยกันสังเกต จำแนก และแยกแยะค่ะ เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆนำของเล่นรวมกันหมดเลยค่ะ ครั้งนี้เราก็เลยจะต้องแยกประเภทกันค่ะ อันดับแรกเราก็เทรวมกันเลยค่ะ
사실은
และเราก็ช่วยกันแยกค่ะ
어쩌다
สนุกสนานมากเลยค่ะ ทุกคนช่วยกันเลยค่ะ
잉잉잉 잉잉잉 비동사
ส่วนพี่อนุบาลสามประกวดระบายสีวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ
say goodbye
เด็กๆทุกคนพิถีพิถันและตั้งใจในการระบายสีมากเลยนะคะ
ing just
และตอนกลางวันก็หลับสนิทกันทั้งห้องเลยค่ะ น่าแปลกใจมากเลยค่ะ หลังเลิกเรียน เทศกาลเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ แก้มหอมมากเลย ตัวก็นุ่มมากด้วยค่ะ น่ารักอ่ะ คุณครูทุกคนนั่งรถพ่วงไปเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ พี่ปั่นก็ขับซิ่งมากเลยค่ะ ภารกิจวันจันทร์จบแล้วค่ะ